Yo, Ina, baby. Vamos arriba, let's go now.
มาถึงวันนี้นะครับธนาคารก็ มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมานะครับเพื่อตอบสนอง ดิจิทัลไลฟ์สไตล์นะครับของคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นที่มาของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
If you like what we're doing, why don't we give in for the night?
แคมเปญนี้ก็คือเราอยากจะให้ คนทั่วไปเนี่ยส่งคลิปเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน3 นาทีนะฮะก็เป็นคลิปเกี่ยวคอนเซ็ปต์ Home is me คลิปอันไหนได้รับการโหวตเนี่ยมากที่สุดเนี่ยรางวัลที่ 1 ก็คือได้เงินสด 300,000 บาทนะครับส่วนลูกค้าที่สมัครสินเชื่อบ้านนะครับของธนาคารเนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนถึง 31 ตุลาคมนะครับมีการจดจำนองภายใน 31 ตุลาคมเนี่ยก็จะได้ชิงรางวัลที่ 1 คือรถ Mercedes-Benz นะครับ C200 เนี่ย 1 คันนะครับ ทางธนาคารกสิกรไทยเราคาดว่าตลาดสินเชื่อบ้านทั้งตลาดเนี่ยจะโตประมาณ 8% นะครับก็ ยอดสินเชื่อก็อยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านล้านบาทนะครับ คิดว่าจากแคมเปญอันนี้นะครับแคมเปญใหม่ที่ออกวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีปล่อยสินเชื่อได้ประมาณ 16,000 ล้านนะครับก็ถึงสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ
We're doing, why don't we give in for the night?